สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ที่กองบัญชาการกองทัพบกพันเอกฤทธชา สุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกระบุว่าตามที่เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งระหว่างนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชากับเจ้าหน้าที่ทหารไทยบริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 14 นาฬิกานั้น กองทัพบกได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและขอชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องดังนี้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อนักท่องเที่ยวหญิงชาวกัมพูชารายหนึ่งแสดงความไม่พอใจพร้อมกล่าวตำหนิด้วยเสียงดังต่อเจ้าหน้าที่ทหารไทยซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่นับจำนวนนักท่องเที่ยวบริเวณใกล้ทางเข้าปราสาทฝั่งกัมพูชา โดยกล่าวหาว่าทหารไทยได้รุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้ชี้แจงว่าปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่ในเขตแดนอธิปไตยของประเทศไทยฝ่ายไทยไม่ได้มีการรุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาตามที่ถูกกล่าวหา ขณะเดียวกันเมื่อเจ้าหน้าที่ทหารทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงทราบเหตุจึงได้เข้ามาร่วมไกล่เกลี่ยและช่วยระงับเหตุที่เกิดขึ้น โดยในระหว่างการคลี่คลายสถานการณ์ฝ่ายไทยจึงได้เชิญประชาชนออกจากบริเวณปราสาทในช่วงเวลานั้นชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามและเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวโดยรอบ ทั้งนี้ภายหลังการเจรจาทั้งสองฝ่ายได้มีความเข้าใจร่วมกันและสถานการณ์ได้ยุติลงด้วยดีโดยเจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายได้แยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ กองทัพบกขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมซึ่งนอกจากเป็นการร่วมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของชาติแล้วยังมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวภายในประเทศอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมกันนี้กองทัพบกขอขอบคุณในทุกกำลังใจและการสนับสนุนที่มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารมาโดยตลอดอันเป็นพลังสำคัญในการปฏิบัติภารกิจดูแลความสงบเรียบร้อยและปกป้องอธิปไตยของชาติบริเวณแนวชายแดนอย่างมั่นคง ส่วนมีการตั้งข้อสังเกตกัมพูชาสร้างสถานการณ์เพื่อตรวจสอบกำลังทหารฝ่ายไทยพันเอกริชาบอกว่า เรื่องการสร้างสถานการณ์ถือว่าเป็นข้อสังเกตอาจยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงซึ่งฝ่ายไทยได้มีการระมัดระวังมาโดยตลอดการตรวจสอบกำลังและการประเมินท่าทีของแต่ละฝ่ายในด้านการทหารถือเป็นการปฏิบัติโดยปกติของหน่วยข่าวกรองอยู่แล้วซึ่งต้องทำอย่างต่อเนื่องโดยใช้วิธีการต่างๆส่วนนักท่องเที่ยวผู้หญิงกัมพูชาเป็นทหารหรือไม่พันเอกวิชาบอกว่าผู้หญิงกัมพูชาตามที่สงสัยปัจจุบันตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตามข่าว ทั้งนี้วาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้โพสต์ Facebook ให้ข้อมูลระบุว่าหญิงกัมพูชารายดังกล่าวคือนโรดมแพนโมนิก้าหญิงกัมพูชาหลานสาวของสมเด็จนโรดมสีหนุ อดีตพระมหากษัตริย์กัมพูชานโรดมสีหนุหวังเป็นวีรสตรีชี้หน้าตะโกนไล่ทหารไทยที่ปราสาทตาเมือนธม
មកកុំនេះបានហើយ។
និយាយចាំរត់នេះនិយាយចាំរក
ยิงแล้วไปตีหน้านะมีสิทธิ์อะไรอ่ะ
និយាយចាំស្រែកមកភ្ញៀវមក
เราไม่ได้ว่าอะไรนะ
មកមកសរុប
Excuse me เขาก็ยืนอยู่นี้
ยังไม่จบยังไม่จบ
ไม่จบไม่จบ
น่าจะให้มันขึ้นมาเนาะ
พอได้ไงอ่ะ
พอได้ไงอ่ะ ไหนอีตัวต้นเรื่องไปไหน ไปแล้ว
อย่างง่ายดิ เฮ้ยมึงอย่างง่ายดิ
ไป